ฮัลโหลทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน
อุ้ย
yes ซึ่งเราได้เอาเค้กไปฝากกับพี่พนักงานเรียบร้อย
ใช่ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ก็คือวันนี้เราจองโอมากาเสะมากินที่เอ็มควอเทียฮะ
ใช่แล้ว
ไป วับ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในร้านแล้วนะ
วันมาแล้ว ของวันเกิดกล่าวอะไรนิดนึงเป็นการเปิด
เดี๋ยวไปดูกันว่าในคอร์สนี้จะมีอะไรบ้าง มันคือโอมากาเสะ 18 คำนะ
ใช่เป็นสายพันธุ์บาฟูนะครับ สายสั้นจากฮอกไกโด แล้วก็มีหอยเชลล์โฮตาเตะจากฮอกไกโด
นี่น่ากินมาก เขาบอกว่ามัน top ด้วยอะไรนะฟังไม่ทัน เห็ด แล้วก็หมักไว้เลิศมากพอสอ โฮตาเตะอะ
ใช่ปกติ
อุ้ยจุ๋ยมาก
ไม่ถ่าย
อืม ฟินมาก เหมือนตอนที่ เราถือว่าจะมันเย็นก็ยังอร่อยอยู่ อืม
กุ้งหวานอามาเอบินะครับ
กุ้งหวานพอสอ ปลาตาเดียว top ด้วยไข่ปลา อืม อร่อย นี่ฮะขนมปังโทสต์ อร่อย มันมีกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลทุกอันเลยอะ อ๋อ อ๋อ คนอื่นเขากัดกัน
เชฟก็จะนำปลา
แต่กูกินทั้งชิ้นเลย
นิ่มก่อนครับ เป็นเวลาของวันเลย
ทุกคนอันนี้เป็นโอโทโร่ฮะ
อร่อยอ่ะ
เผ็ดเผ็ดปลายๆนิดนึง อันนี้คือ โอเคโอโทโร่เมื่อกี้ชูโทโร่ ดูดิโห กรอบ โอโทโร่อร่อยมาก
อร่อยมากมากมาก
อร่อยมาก มันแบบนิ่มใช่ปะแล้วมันก็ละลายในปากแล้วก็หอมมากแบบว่า
ละลายในปากสุดสุด
ข้าวหน้าหอยเป๋าฮื้อ น่ากินมาก เป็นไงคะโคเด้งถูกใจไหม ร่วงเหรอ
จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
แบบ
เดี๋ยวใส่จุดจุดจุดให้
คือแบบ
ได้ครับ ปูด้วย
อืม โฮตาเตะ
แต่ว่าถ้าแบบถ่ายรูปนานกว่านี้เนี่ยสาหร่ายมันจะเหนียวละ อีกนิดนึง
เป็นเนื้อแบบโกชิมะครับ ได้แชมป์โอลิมปิกบีฟวากิวที่เขาจัดขึ้นทุกๆห้าปี
โอ้ เดี๋ยวมันจะมาอยู่ในปากเรานะฮะ
เดี๋ยวเชฟจะนำมาย่างบนเตาถ่านแล้วก็เสิร์ฟคู่กับไข่ดองโชยุนะครับ
อืม อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อกับไข่แดงโรยเกลือ นี่ อุ้ย อุ้ยดูไข่แดงดิ อุ้ย น่ากินมาก มาเนื้อโอลิมปิก อุ้ย
อันนี้จะมีราคาที่แพงกว่าอูนางิ
อันนี้ชอบ
เพราะว่า
นิ้วโป้งไหม
ของอะไรของหากินตามฤดูก็เลยหายากนิดนึง
เนื้อกับไข่ดิบคือของคู่กัน
แต่ปกติกูไม่ได้กินเนื้อกูแบบไม่ค่อยได้กิน
นุ่มมาก
นุ่มแบบใช้ตะเกียบ แบบเขี่ยเบาๆก็ขาดเลย
อันนี้จะเป็นปลาไหลทะเล ห่อด้วยสาหร่ายนะฮะ ทอด น่ากินมากสิ
มันเป็นไม่กี่คำที่แบบเอาเข้าปากคำเดียวไม่ได้
รสอูมามิจากปลาได้จาก
แต่เข้าได้
กินโชย
ปลาที่เราเชื่อดแล้วก็
มีซุปคอลลาเจน อืม อุ้ย เอาเข้าไปยังไงอะคะเนี่ย
เสียเข้าไปเลย
หรอคะ โอ้โห
อันนี้จะมีรอยรอยบากเข้าไป
อ๋ออ๋อมีรอยบาก
ใช่ครับ
นี่นี่นี่อุ้ยน่ารักมากเลย
มันบางมากเลยอ่ะ
อุ้ย สุดท้ายนะเป็นขนมที่หน้าตาเหมือนขนมไข่ฮะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นกุ้งกับปลาหมึกแล้วก็ไม่ได้ใส่แป้งเลย
โอ้ยกูว่านั้นเลย
กุ้งแห้ง กุ้งแห้งคือไม่ได้
กลิ่นเหมือนขนมไข่มากขนมขนมไข่แบบขนมไข่ใส่ไข่แน่นอน มีสุดท้ายของจริงแล้วฮะ อืมโมจิ กับไอติม Happy birthday to you Day to you อุ้ย โอ้น่ารักจังวะโอ้ นี่คือจุดประสงค์ทั้งหมดของการมากินโอมากาเสะวันนี้ที่แท้จริงนะคะทุกคน
น่ารักอะซึ้งอะ
มีคนตกใจ
ข้ามน้ำตา
โอ้น้ำตาไหลเช็ดน้ำตาด้วยค่ะ เค้กของนาง
เพลงน่ารักมาก
โอ้ ยอย่างน่ารัก พูดถึงในส่วนของโมจิต่อ หอมมาก อร่อย โอเคทุกคนตอนนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิ่มมาก เป็น
อิ่มมาก
สิบแปดคำที่โคตรจะอิ่ม
อิ่มแบบ ไม่ต้องกินอาหารเย็นก็ได้
อันนี้คือมื้อที่เราจองมาคือสามโมงถึงห้าโมงใช่
คุ้มคุ้มจริง
มันคือมื้อระหว่างทำให้เราไม่ต้องกินอาหารไปหนึ่งได้สองมื้อ
คือแอบงงว่าแบบ
มื้อกลางวันมื้อเย็น
ถ้าไม่ได้ลดนี่มันแบบคุ้มเหรอวะ
ราคาเต็มมันสี่พันห้า
เออเออ
เออ
แต่อันนี้คือซื้อดีลมาแล้วมันก็เลยลดเหลือพันเก้าเก้าสิบ
แต่รู้สึกว่าอันนี้คุ้ม เหมือนว่าพอลดมาแล้วคุ้ม
พนักงานก็แบบ เออใช่
พี่เขาน่ารักเพราะเขายอมเซอร์ไพรส์เค้กให้เรา
แต่แกะแกะเค้กออกจากกล่องแล้ว
เออแกะเค้กออกจากกล่อง
จุดเทียนให้ด้วยอ่ะ
เออสำเร็จแล้วนะคะวันนี้
เย้
โอเคทุกคน vlog หน้าจะไปเจอกันที่ไหนก็รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
อ่ากูว่าไม่ได้เรียงลำดับตามความแพงแล้วแหละ
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย